บรรยากาศที่ท้องสนามหลวงเช้าวันนี้พบว่ามีเจ้าหน้าที่กรุงเทพมหานครเดินทางไปประจำจุดบริเวณเต็นท์ซึ่งตั้งไว้รองรับเพื่อคอยอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่จะเดินทางเข้าร่วมถวายสักการะเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งทางสำนักพระราชวังกำหนดเปิดให้เข้าถวายสักการะตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาของทุกวันณ ศาลาสหทัยสมาคมพระบรมมหาราชวังวันนี้เป็นวันที่สองและเช้าวันนี้ก็พบว่ามีประชาชนเดินทางตั้งแต่เช้านะคะภายในเต็นท์ขาวเจ้าหน้าที่ยังจัดเก้าอี้สีขาวเรียงเป็นแถวจัดเป็นแถวละสิบที่นั่งแบ่งซ้ายขวาฝั่งละห้าที่นั่งตามแนวทางเดินเพื่อให้ประชาชนที่จะทยอยเข้าพื้นที่ในช่วงสายสามารถนั่งรอให้เป็นระเบียบเรียบร้อย แล้วก็ยังได้มีการตั้งเครื่องเอ็กซเรย์ตรวจอาวุธเอาไว้สองเครื่องบริเวณทางเข้าออกจุดนั่งรอคิวพร้อมกับจัดโซนโรงครัวพระราชทานเอาไว้อำนวยความสะดวกให้กับประชาชน ประชาชนที่เดินทางมาคนแรกของวันนี้เปิดเผยนะคะว่าตื่นตั้งแต่ตีสามค่ะออกจากบ้านในจังหวัดนนทบุรีตั้งใจจะเดินทางมาถวายสักการะเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์และหากเป็นไปได้อยากเดินทางมาทุกวันค่ะ
รู้สึกเศร้าค่ะ ดูข่าวในโทรทัศน์ก็น้ำตาก็ไหล ก็อยากมากราบท่านทุกวัน ถ้ามาได้นะคะ อยากจะมาทุกวันเลยค่ะ เพราะว่าพระองค์ท่านเป็นแม่ของแผ่นดิน ดูแลประชาชนอย่างดีมากๆ ท่านเสด็จไปทุกที่ที่ทุรกันดารไปพร้อมกับพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะคะ
สำหรับแผนการจัดคิวเบื้องต้นเจ้าหน้าที่จะเริ่มเปิดให้ประชาชนผ่านจุดคัดกรองในเวลาประมาณ แปดนาฬิกานะคะ จากนั้นจะให้ประชาชน แปดร้อย คิวแรกลงไปนั่งพักคอยที่บริเวณพื้นที่อุโมงค์ใต้ดินของพระบรมมหาราชวัง ซึ่งภายในจะเปิดแอร์เพื่อคลายความร้อนให้กับประชาชนที่เดินทางมา ส่วนการจราจรโดยรอบพบว่ายังคงเปิดให้รถสัญจรได้ตามปกติค่ะ